สวัสดีครับแม่พี่น้องชาวไทยชาวโลกนะคะมันนี่ฮอตจุดมุ่งหมายแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง วูสเตอร์จ้าพี่น้อง สถานีรถไฟวูสเตอร์เนาะที่เราจะไปกันมันนี้ พาพี่น้องไปนำกันปะพี่น้อง ลงรถไฟนำกันจ้า อิ่มแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ร้านอาหารเมื่อกี้มากิน ไทยแกลเลอรี่ มากินข้าวอิ่มมากันพี่น้องคนหลายหลายมานี่ คนเต็มเลยร้านอาหารไทยเฮา นี่ ร้านอาหารไทยฝรั่งมีแต่ฝรั่งเท่านั้นเลย ผมมีคนไทยมีข่อยผู้เดียวคนไทย <coughs> มันมีแต่ฝรั่งหมด นี่พี่น้องฝรั่งมายืนถ่าคิว ยืนถ่า เขาเนาะ คนเต็มพี่น้องน่ะฝรั่งมายืนถ่าคิวว่าจะกินข้าว คนเต็ม น่ะเขาไปแล้วเขาเอิญแล้วเขาออกมาแล้วโต๊ะว่าง เพิ่นเขามาแล้ว เพิ่นเขาไปแล้วเนี่ยครับไป อิ่มแล้วค่อย <laughs> อิ่มแล้วก็สิไปต่อ ไปไหว้พระแล้วบัดนี้ไปโบสถ์ไป อิ่มแล้วก็ไปไหว้พระ <laughs> แล้วจะไปจังใดเนาะขออิ่มก่อนจังใดก็ขออิ่มก่อน หิวแล้วเนาะ หิวก็ต้องท้องต้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้องอะเนาะ พ่อใหญ่ถ่ายอยู่พุ่น พ่อใหญ่ยืนถ่ายอยู่พุ่น คนหลายหลายมานี่พี่น้องพ่อใหญ่ตอนแรกเขามานั่งสองคน เขามานั่งมีสองเป็นโต๊ะที่สาม โต๊ะที่สามแล้วพ่อใหญ่ก็ยืนลุ้นนำเขาว่าที่รักมันคือเงียบแต่มานี่ กันลุ้นนำเขาจังน้อยก็เห็นผู้นั้นเขามาพ่อใหญ่เออที่รักมีใหม่ละจังน้อยก็มีผู้นั้นเขามาผู้นี้เขามา เต็มลานเลยพี่น้องตอนนี้ <laughs> จนยืนถ่าคิว จนยืนถ่าคิวว่าสิเข้าว่าซั่น ค่อยออกมาซุ่มนั้นก็จังได้เข้าไป คนหลาย ก็ดีใจนะพี่น้องอาหารเฮาแซ่บแซ่บๆอาหารถึงใจฝรั่งนะ อาหารไทยถูกใจฝรั่ง ฝรั่งเต็มเลยแต่บ่กล้าทายพี่น้องเพราะว่าเฮาสิบ่สามารถติดทายเขาได้เพราะว่าอยู่ในอันจริงๆเจ้าของร้านเขาก็อยากให้ทายแบบเหมือนโฆษณา ร้านเขานำนะ คือจังเฮาโฆษณาร้านให้เขานำบัดนี้ ก็คนเนาะคนมันหลายเฮาก็บ่กล้าไปนั่นเพิ่น เฮาก็บ่กล้าไปทายติดเพิ่นหลายมากมายเพราะว่ามันสิมีปัญหา ก็กฎหมายมันคุ้มครองหลายอย่างนะพี่น้องอยู่นี่เนาะ ถ้าอิ่มแล้วก็สิไปต่อ <laughs> อิ่มแล้วก็สิย่างไปต่อไป โบสถ์จักหน่อยไปโบสถ์ ไปไหว้พระไหว้เจ้า แล้วค่อย ค่ำๆนะสิกลับบ้านสามสี่ห้าโมงแลงสิกลับบ้าน ยายันกลเมียต้องลองต้องลองอยู่ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งกับร้านอาหารไทยคือกัน ฝั่งที่ฮอดนี่พี่น้อง ดิฉันให้ไปเบิ่ง เลี้ยวมองนี่ โอ้ย ปากแข็งมาเลยหนาว ปากดำปากแหลมเมื่อหนาว ออกจากร้านอาหารไทย น่าก็ต้องพูดกับร้านอาหารได้พี่น้อง คุณ Smile smell
Vlog, welcome to the vlog. I'm out in
นี่พี่น้องได้เบิ่ง ร้านอาหารไทย แล้วก็สิย่างไปนี่สิไปโบสถ์ ไปไหว้พระ
Across here, that.
เขาเสีย ออกมาและจ้าผมไม่พี่น้องออกมาจากโบสถ์แล้วเนาะ มาจากโบสถ์โบสถ์ทั้งหลังพี่น้องบ่ โบสถ์ทั้งหลังใหญ่โตมโหฬารเข้าก็สิย่างลงไปนะแม่น้ำพี่น้อง ย่างลงไปนะแม่น้ำหน่อยหนึงที่ว่า เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วน้ำท่วม ท่วมหมดเลย เนี่ยเป็น River Seven เนาะ River Seven น้ำท่วมมาเลยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้น้ำลงแล้วหลังรถแล้ว
Yeah, it's right up, but
Pardon?
right up, but not not flooded really.
Yeah, they come, they go down now.
Goes right up there, but in the past, you can see it on the wall,
Yeah. อื ม
right high up on the wall.
เนาะเบิ่งโบสถ์ทั้งหลัง น้ำเริ่มลงแล้ว ไปพี่น้องย่างลงไปเบิ่งนำกัน มาเป็นยังไง แล้ว <laughs> สวัสดีหมาหน่อยเพิ่น หมาหน่อยเพิ่นเจ้าของเพิ่นบ่สวัสดีบ่เป็นหยังคอยสวัสดีหมาเพิ่นฝรั่ง อืม หมาน่ะมาก่อน อืม พี่น้องเห็นบ่โบสถ์งามงาม พาพี่น้องลงไปเบิ่งพุ่นแม่น้ำเพิ่นพี่น้อง พุ่นแม่น้ำเพิ่น River Seven เฮาสิแล้วสิลงไปเบิ่งแต่เฮานี่เบิ่งโบสถ์ก่อน พี่น้องเห็นบ่โบสถ์งามนะนะ คันคนเฮาจิตใจมักก็บ่คือกันนะพี่น้องลางคนก็บ่ค่อยมักบางคนก็มักบางคนก็แต่ก็บังคับความรู้สึกคนบ่ได้ว่าต้องมักคือกันเด้อซั่นซี้บางคนก็มักคือเฮาบางคนก็บ่มักคือเฮา แต่ก็ ถ้าเราทำแล้วเราทำแล้วสบายใจเราก็ทำนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดให้สบายใจก็เฮ็ด ข้อยก็มักมากสินะพี่น้องข้อยมักมากสิ ถึงว่าบ่แม่นว่าเฒ่าแล้วก็มักบ่แม่นจะได้แต่มักแต่ใดแต่ไรพี่น้องมากสิเนาะ มักแต่ใดแต่ไร เฮ็ดให้จิตใจเฮาสงบเฮ็ดจิตใจเฮาอั่น บ่ฟุ้งซ่านมากมายนะพี่น้องคันเฮาควบคุมเจ้าของได้นะ แต่ก็อยู่นำใจคนอีกละว่าคนเฮาสิ คุม อันสติเจ้าของได้หลายปานใดนะแต่คันมานี่ก็ มีสติ ก็ดีคือกันเฮ็ดให้เฮามีสติได้หลายขึ้นนะ แต่สำหรับข้อยก็มาประจำ แต่ใดแต่ไร ดีใจกับมาเสียใจกับมาสินะพี่น้อง <laughs> เป็นแนวนี้ ไปพี่น้องย่างไปนำกัน เนี่ยก็ลงไปแม่น้ำแล้ว จะย่างลงไปหมองแม่น้ำนี่ River River Seven มีนกอันนั้นพี่น้องนกอัน อุ้ยย่างได้บ่ล่ะ โอ้ still a lot of floods
Yeah.
เกือบสิย่างมาได้พี่น้อง มันเต็มตลิ่งมันเลย เนี่ย หงหงขาว ไปไปไปย่างไปลงไปข้างล่างไปย่างลงเบิ่งข้างล่างว่าเป็นยังไง น้ำเต็มตลิ่งเลยไปล้นตลิ่งเลยพี่น้อง น้ำล้นตลิ่งเลย ไปเบิ่งก่อน มองหันสนามมันรักบี้เพิ่นสนามฟุตสเตอร์รักบี้มีแต่น้ำหมดเลยพี่น้องนะ สนามรักบี้สนามกีฬาเพิ่นน่ะน้ำน้ำท่วมหมดอะนะ The rugby stadium over there, yeah.
Yeah.
Floods.
Cricket at the back
Cricket, yeah.
and racing up the top there. We got to the racing up the top.
Yeah. สนามมากันน้ำท่วมมันมันก็จังมันเมืองต่ำในพี่น้องหมองนี้นะ จะมันต่ำไหนปะ ต้องไปเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง นี่ น้ำท่วมหมดเลยนี่ มีแต่อัน นกอันนี้นะ swan ลักเอิญ swan เนาะ นกหงส์นกของ queen นะนกหลงราชินีนะ มีส่วนมากนกพวกนี้สิเมียน เบอร์ทุกโตเขาจะเขียนนำขามันนะเขาที เห็นมัดป้ายนำขาไว้ว่ามี เบอร์เนาะห้ามห้ามห้ามเด็ดขาดนะพี่น้องห้ามขาเด็ดขาดผู้ใดขานี่ ผู้ใดเอาไปกินหยังก็สิรู้ทันที พี่น้องสังเกตเบิ่งหมองยามมันลอยน้ำขึ้นมานะเห็นบ่ มันสิมีอันขามันน่ะสิมีเบอร์ผูกไว้ นะ เบอร์เขาผูกไว้ เขาสามารถติดตามได้ทันที ว่ามันอยู่หม่องใดหม่องใด หม่องคนไปเอาไปกินน่ะนะ นี่ Seven View Hotel เย
Yeah.
โรงแรม Seven View Hotel น้ำท่วมไม่ได้พี่น้องนี่น้ำท่วมไม่ได้โรงแรมนี่ มีแต่น้ำท่วมหมดนี่เพิ่งกลับมาเปิดใหม่หน่อย นี่ เต็มตลิ่งเลย โอ้ my god เต็มตลิ่งเลย <laughs> มันลอยน้ำ swan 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 เย
Yeah.
มันลอยน้ำ เป็นแถวกันพี่น้อง พ่อใหญ่เนี่ยเพิ่นก็มายืนถ่ายเป็นไว้มันงามดี เป็นร้อยเป็นแถวเป็นยางเป็นแถวดีแท้ อันนั้นก็สิเป็นแม่เนาะ อันนั้นพ่ออันนี้แม่อันนี้ลูกตามกันมา พ่อกับแม่เนี่ยไปทั้งหน้า ลูก นั่นก็ลูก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 จักโตละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบโตโอ้ยลูกสิบคน ลูกดก ปัดโทปัดทัง นี่แหละพี่น้อง river แม่ River Severn อันนี้มันสิไหลไปหอดมันพูนนั่นลอนดอนพุ่นละ ไหลไปไปจบกันอยู่ลอนดอนเป็นแม่น้ำ River Thames เนาะ หน้าฮ้อนพี่น้องก็มานั่งนี่เต็มนะคนก็มานั่งเล่นแถวนี้เต็ม มานั่งเล่นนะพ่อใหญ่นั่งแล้วเว้าแล้วก็ผัวนั่งก่อนปง <laughs> ผัวนั่งก่อนหมู่ <laughs> นั่งเป็นสังกระจายก่อนหมู่เลย คือสิเมื่อยยาง <laughs> แต่นี่ใช่เอ็ด
No, I thought you were going to sit.
<laughs> เป็นใจมัน
How far down you on the walk?
Up to you maybe here บอกจะจะเดินเอ่อไปไกลแค่ไหนบอก ก็แล้วแต่เธอแล้วจะเดินแถวนี้แหละไม่ไม่อาจจะอาจจะได้แค่แถวนี้ เพิ่นก็จะอยากดื่มเพิ่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็จะอยากดื่มเพิ่นแหละล่ะเพราะว่า หมดมือท่านได้ดื่มเลย กินข้าวแล้วก็ไปมายางมาโบสถ์ โอ้ยหมอนี่เขาปิดประตูเลยบ่ให้ลงเลยพี่น้องนี่พี่น้องเห็นบ่ เขาบ่ให้ลงเลย เขาล็อกไว้ น้ำขึ้น หล่นตะลิงเลย น้ำหล่นตะลิงพ่อใจแล้วเนาะพ่อแม่ลูกคู่นั้นเนี่ยโอ้ มาหอดพี่เลยพี่น้องเบิ่งแน่ เลี้ยงแถวกันมาบ่นะ พ่อแม่ลูกลูกสิบตัว ลูกสิบคน <laughs> อันลอยทวนน้ำมันไหม น้ำไหลแห้งนี่พี่น้องนี่น้ำไหลแห้งนะ น้ำไหลแห้งขนาด ไม่มีอาหารให้ค่ะ อาย สมาเบิ่นแห้งจะนอนรถกระได ไม่มีอาหารให้ค่ะ bye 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 อืมเป็นร้อยทวนกัน <laughs> ลอยเป็นแถวเลย หายกับนกเพนกวินยาพี่น้องนกเพนกวินยากับจังสี่แหละยาเป็นแถวคือจังทหารได้พี่น้องใครผู้ใดเคยเห็นนกเพนกวินเนาะ นกเพนกวินก็เคยไปเบิ่งอยู่นะพี่น้อง โอ้ยมันยาเป็นแถวเลยนะ คือจังทหารเนี่ยยาตุเปะตุเปะตุเปะ นกเพนกวินคือจังพ่อใหญ่นี่แหละ <laughs> เพนกวินใหญ่นี่ <laughs> เพนกวินใหญ่โอ้ยมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวในอัน เมื่อนี่ก็ได้เนาะเบิ่นบักยางแห้ง ยานเพิ่นโมโหมีมอเตอร์ไซค์เนาะพ่อเฒ่า อะไรดูสิ They follow us สิ
Mm.
They looking for food. นั่นน่ะ เพิ่นว่าที่เฮาสิมีอาหารให้เพิ่นมั่งนะเพิ่นก็เฮาเฮาหยุดเพิ่นก็หยุดได้บัดนี้ <laughs> เฮาหยุดเพิ่นก็หยุด เดี๋ยวเอากล้องไปใกล้ๆก่อนเราเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ อย่างบ่งามบ่ขาวจนพูนเลย ขาวจนพูนเลย เพิ่นว่าจะเฮาจะมีอาหารให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ลอยน้ำมา ลอยทวนน้ำอุ้ยขาวจนพูนเลย อันตรายกล่องที่ตก กล่องที่ตกน้ำ ทางพูนเป็นสัตว์อันอันทางรถไฟพี่น้องบ่เป็นทางไหนนะ ทางรถไฟ โอ้ คือคือจังห้องโออะเหรอ เป็นหยังคือจังห้องโออะ เป็ดกระได หง หงขาวพี่น้อง หงสีขาว งามสะอาดสะอ้านดีเนาะอู้ต้นไม้นี่พี่น้องต้นไม้นี่แต่ก่อนมัน เขาพัดในตัดตัวนี้ก็ตัดแล้วเบิ้ง นี่ โลนๆอยู่โอ้จะโตน จะโตนตัดออกเก่งไม่ลอยเลยเพิ่นกระไดเนาะ มันเฒ่าแล้วได้มันอายุหลายร้อยปีเลยได้ต้นไม้นี่ ทั้งบนก็ตัดคือกัน ได้โตนนั่นน่ะ อันนั้นทางรถไฟเนาะ Sit here. That's it. No, not go again. Not go far than it.
We'll stop here, yeah.
Yeah.
Stop here and take a couple of feet, well, a couple of, and then we'll walk back up across
Yeah. อ่าฮะ พี่ใหญ่เมื่อไรเลย โตนผัว
and go for a drink somewhere, okay?
อยากเดิมแล้วอยากเดิมหลายแล้วก็เลย พานั่งก่อน แล้วพี่น้องก็เลยพากัน มายางเนาะกินข้าวแล้วก็มายางย่อยมายางซื้อของมายาง จักเล็กจักน้อยเนาะมายางออกกำลังกาย คือจังเฮามาต่างถิ่นน่ะนะเฮามาต่างถิ่นเลยพี่น้องมา จังหวัดของเมืองเมืองหนึ่งของอังกฤษเมืองจังหวัดวูสเตอร์นะพี่น้อง ก็เลยพากันมายางเล่นมากินข้าวร้านอาหารไทยแซ่บพี่น้องแซ่บหลาย ร้านอาหารไทยแกลเลอรี่อยากพี่น้องมากินนำกันเนาะพี่น้องผู้ใดมาวูสเตอร์ก็แวะร้านร้านแกลเลอรี่เนาะไทยแกลเลอรี่ แซ่บ That's very nice food in Thai gallery, yeah.
Very, very. Best Thai food I've had. Better than Thailand.
<laughs> ทางเบาหลายเนาะ นั่นล่ะจังได๋กับพี่น้องพามากินนำกันเนาะเนี่ยก็พามานั่งเบิ่ง พักผ่อนก่อนพี่น้องจังได๋ก็ มาชาร์จแบตแล้วก็กลับไปเฮ็ดงานต่อพี่น้องเนาะจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องที่ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางด้วยพี่น้องเนาะจังได๋ก็จักสิว่าจังได๋นอกจากคำว่าขอบคุณนะพี่น้องเนาะโอเคเนาะ จ้าโอเคจ้าสวัสดีค่ะแต่ถึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ